นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมพุทธัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะวิระภะโย วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธตะเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมะนิมาราภะลาภะมหาข้าพเจ้านะโมพุทธัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะวิระภะโย วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธตะเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมะนิมาราภะลาภะมหาข้าพเจ้านะโมพุทธัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะวิระภะโย วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธตะเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมะนิมาราภะลาภะมหาข้าพเจ้านะโมพุทธัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะวิระภะโย วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธตะเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมะนิมาราภะลาภะมหาข้าพเจ้านะโมพุทธัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะวิระภะโย วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธตะเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมะนิมาราภะลาภะมหาข้าพเจ้านะโมพุทธัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะวิระภะโย วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธตะเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมะนิมาราภะลาภะมหาข้าพเจ้านะโมพุทธัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะวิระภะโย วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธตะเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมะนิมาราภะลาภะมหาข้าพเจ้านะโมพุทธัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะวิระภะโย วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธตะเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมะนิมาราภะลาภะมหาข้าพเจ้านโมพุทธัสสะมะอะอุนโมพุทธายะวิระภะโย วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธตะเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมะนิมาราภะลาภะมหาข้าพเจ้า